อ้าวสวัสดีจ้า ตอนนี้ฉันก็มาขี่จักรยานนะจ๊ะ ฉันก็เลยแบบว่า ทำคลิปไปด้วยนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวนั่งได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวฉันแบบ บรรยากาศเทพมาก เหมือนกับว่าฉันอยู่ในท่ามกลางแบบ ธรรมชาติเลย เอาแหละ ฉันจะมาเล่าประสบการณ์นะ เกี่ยวกับ มุมตรงนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็คือ ก่อนอื่นนะจะไปถึงเนื้อหาสาระถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูหมอดูดวงก็ดูได้นะจ๊ะ เทพธิดาพยากรณ์ THEPTIDAPAYAKORN add ไลน์ ID มาได้นะจ๊ะ ดิฉันก็จะมีในเรื่องราวของนะ อันนี้ใส่เสื้อครบรอบ ฟุตบอลไทยนะจ๊ะ จะเป็นเสื้อ มีตราเห็นไหมสวยงามนะ ก็คือเดี๋ยวฉันจะบอกในเรื่องราวของ อ่ะถึงไหนแล้ววะดูดวง 6 ข้อนะตอบคำถามนะ299 บาทนะตอบคำถาม 6 ข้อแล้วก็ ดูดวงส่วนตัวนะก็จะในราคา 1,000 บาทก็ add ไลน์ ID มาได้นะเป็นหมอดูนะวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องราวของม็อบคือเมื่อวานนี้นะคะก่อนกลับวันวาเลนไทน์เลยตรุษจีนมานะก็เกิดเหตุการณ์นะคะม็อบ นะ13 กุมภาพันธ์ คณะราษฎร 2563 ไม่รู้ว่าเขาอัพไปถึง 64 หรือยังก็เกิดการนะคะแกนนำกลับม็อบไม่กลับนะคะซึ่ง แกนนำกลับม็อบไม่กลับนะคะดิฉันก็จะอธิบายว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะคะรู้จักพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์ใช่ไหมคะพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์เนี่ย ฉันก็ศึกษาเรื่องม็อบมาเยอะนะจ๊ะเธอฉันก็จะแบบว่า เนี่ย เพราะว่าตั้งแต่เด็กละเดี๋ยวฉันย้ายมุมนิดนึง ฉันไปม็อบพฤษภาธมิฬนะเธอแต่แบบไปแบบประมาณว่าไปนั่งเคาะขวดอยู่อะตอนนั้นยังเด็กโอ้ตายละมุมไม่ดีอะ ตรงนี้ก็ได้ ยังเด็กเลยใส่คอซองแล้วก็ไปขอขวด มันเป็นม็อบที่แบบ โคตรน่ากลัวเลยอะกระสุนจริง ทั้งนั้นเลยนะฮะก็คือจะบอกว่าตู่จตุพรพรหมพันธ์เขาบอกแล้วไงว่าม็อบปลุกขึ้นมาได้แต่ว่า ไม่สามารถที่จะคุมได้อย่างเช่นแบบแกนนำบอกว่าให้ม็อบกลับบ้าน ม็อบมันก็จะไม่เชื่อแกนนำนึกออกปะ มันก็จะบอกว่าเฮ้ยมันก็จะแบบ มันก็จะเอาชนะก็ในเมื่อมันยังไม่ถึงจุดที่สุดแล้วคุณจะกลับบ้านทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ม็อบมันจะปลุกขึ้นมาแล้วมันจะคุมมันยาก ซึ่งจตุพรพรหมพันธ์เขาบอกว่ามันจตุพรนี่เป็นศิษย์เอกของลุงจำลองนะมันจะมีบางม็อบที่ใช้ทหารคุมคือหมายถึงว่าเป็นทหารจปร.แล้วก็มาเป็นแกนนำม็อบอย่างม็อบเสื้อเหลืองพันธมิตรเนี่ยใช้แนวทางทหารคุมส่วนจตุพรเนี่ยหรือพวกแกนนำเสื้อแดงเนี่ยเขาก็จะเป็นออกแนวแบบเขาก็เป็นศิษย์ลุงจำลองมาใช่ไหมแล้วก็บางส่วนของม็อบเสื้อแดงเนี่ยก็จะมีกาดของม็อบพันธมิตรไปอยู่ดังนั้นมันก็จะมีเหมือนกับ การจัดการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็คืออยากจะบอกว่าการคุมม็อบอะคุมยากมันไม่เหมือนทหารนะเธอทหารเนี่ยคุมง่ายถ้าให้ฉันเนี่ยไปคุมนะ ทหารกับคุมม็อบฉันเลือกคุมกองทหารกองทัพมากกว่าอยากเป็นแม่ทัพนี่คือม็อบเนี่ยมันประกอบด้วยกลุ่มคนที่ จากไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวฉันหาที่ตั้งก่อนฉันเมื่อย นะตรงนี้แล้วกันกลุ่มคนจากไหนก็ไม่รู้แสงมันจะเข้าไปไหมกลุ่มคนจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็แบบ มารวมตัวกันโดยที่ไม่มีการฝึกฝนอะไรเลยแล้วก็แต่ละคนก็มาจะพกความมั่นใจพกความบ้าระห่ำมาเต็มกระเป๋าหรือ คือบางทีเนี่ยเขาฟังแกนนำมากไปเขาก็จะเชื่อแกนนำทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมเมื่อวานแกนนำกลับม็อบไม่กลับ ก่อเหตุความวุ่นวายปาระเบิดแล้วก็มีอะไรมากมายเกิดขึ้นนะ ไม่รู้ลงคลิปเมื่อไหร่นะแต่วันนี้วันที่14 กุมภาพันธ์ทีเนี้ยเราจะอยากจะบอกว่าการปลุกม็อบมาแล้วลงมันยากยากที่สุดเลยลงคือ1ม็อบสลายไปเลย คือแบบมีการเจ็บการตายเกิดขึ้นนะการปราบปรามนะถึงที่สุด กับที่2ก็คือแยกย้ายกลับบ้านโดยดีโดยมากเป็นม็อบที่สงบแล้วก็สันติอหิงสา ม็อบที่แบบว่าไปทำเนียบบ่อยๆก็อย่างเช่นม็อบสมัชชาม็อบอะไรพวกนี้เขาก็จะเป็นม็อบที่แบบเป็นม็อบอาชีพจริงๆคือแบบเขาก็จะไปตั้งเต็นท์ที่ทำเนียบแล้วเขาก็จะปักหลักพักค้างยืดคอเรียกร้องยื่นหนังสือพอเขาได้เนี่ยเขาก็กลับใช่ไหมเขาจะไม่มีการแบบก่อความรุนแรงหรืออะไรเพราะว่าเขามาทำเนียบบ่อยๆแล้วอย่างนี้ม็อบสมัชชาม็อบเกษตรกรอย่างเงี้ย แต่ม็อบราษฎร 2563 รวมกับเยาวชนปลดแอกเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นม็อบมั่วตัว สเปะสปะมากคือ ก่อความวุ่นวายทำร้ายตำรวจมั่งอะไรมั่งโอ้ยสารพัดสารเพ คือดิฉันอยากจะบอกว่าถ้าคุณทำร้ายตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทหารหรืออะไรเนี่ยคุณก็ต้องโดนโต้กลับมันเป็นเรื่องปกติและในม็อบการเจ็บการตายนี่ก็เป็นเรื่องปกติดังนั้นการคุมม็อบคุมยากใครเป็นแกนนำม็อบนี่เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะคะ ดังนั้นคุณระลึกไว้เลยเถอะว่าม็อบคือกลุ่มคนที่มาจากไหนไม่รู้คุมยากเห็นไหมม็อบในอเมริกาก็เกิดการเจ็บการตายเกิดขึ้นต้องมีการตายต้องมีการเซ่นสังเวยเพราะอะไรเพราะว่าบางทีมันคุมไม่อยู่แล้วมันใช้อารมณ์และความรุนแรงการที่คุณจะปลุกม็อบปลุกขึ้นมาได้แต่การที่จะให้ม็อบอยู่เชื่อฟัง ไม่ให้เกิดความรุนแรงนี่มันยากมากนะ ดังนั้นคุมทหารทหารเขายังฝึกเขายัง train มาใช่ไหมแล้วเขามี chain of command คือแบบการบังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยการคุมกองทหารเนี่ยอย่างที่ฉันดูนาฬิกาไงเพราะเดี๋ยวฉันจะต้องแบบว่า ไปขี่จักรยานเนี่ยเสริมสมรรถภาพทางร่างกายคือเราต้องเตรียมตัวไปก่อนไงคือเผื่อแบบว่าเฮ้ยบ้านเมืองเราเกิดจลาจลหรืออะไรเงี้ยเราจะได้แบบ นะ เราจะได้แบบเขาเรียกว่า เราจะได้มีพละกำลังในการที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์แต่บอกเลยนะการคุมม็อบนี่ยากมาก เรานี่เป็นศิษย์เอกลุงจำลองเลยมั้ง <laughs> คือแบบศิษย์เอกโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคือเราเนี่ยจะอยู่ใน เราจะเข้าไปอบรมเข้าไปฟังรวมไปถึงนะ อย่างในม็อบของลุงจำลองเขาจะไม่ให้ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาไม่ให้เมาเลย เมาก็ไล่ออกเพราะอะไรเพราะถ้าคนเมานะเธอมันจะคุมไม่ได้คุมไม่อยู่แล้วขาดสติมันจะตีกันเองตีกันเองแล้วก็จะเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นนะคะทางที่ดีที่สุดก็คือว่าคนที่ คุมม็อบเนี่ยจะต้องไม่ให้คนร่วมชุมนุม เสพหรือว่าดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเพราะถ้าเสพหรือดื่มอย่าว่าแต่แกนนำเลยค่ะพวกเดียวกันเองตีกันเละมั่วตัวเลยคนเมาคนนู้นดึงคนนี้คนนี้ดึงนะคะ การทำม็อบมายากดังนั้นเนี่ยคุณจะปลุกม็อบขึ้นมาแล้วจะให้สงบแล้วก็สันติก็ยากอีกถ้ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ของมึนเมาดังนั้นนะคะก็อยากจะบอกว่า ม็อบมาคุมยากกว่าทหารอันนี้ก็จะเป็นแบบข้อคิดนะคะเรายิ่งถ้าเกิดว่ามันชุลมุนหรืออะไรมันจะต้องตีกันแหลกลานเละเทะเนี่ยค่ะเนี่ยดิฉันก็เป็นห่วงบ้านเมืองประเทศไทยเหมือนกันนะคะแต่ว่า จำไว้นะคะ เมืองที่มีความขัดแย้งและความรุนแรง ตำรวจจะได้ฝึก และเราจะมีตำรวจที่เก่ง จำไว้เลยเมืองไหนสงบมากๆตำรวจทหารจะไม่เก่ง เมืองไหนที่ไม่มีการจลาจลหรืออะไรเงี้ยอังกฤษเงี้ยพอเกิดจลาจลขึ้นมาตำรวจไม่เก่งคุมสถานการณ์ไม่ได้ประเภทแบบ มีการก่อการร้ายการโจรกรรมอะไรเงี้ยอังกฤษก็กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ฝึกเพราะว่าบ้านเมืองเขา สงบอะไรอย่างเงี้ยพอมีการเกิดการจลาจลตอนนั้นรู้สึก จะมีจลาจลอะไรสักอย่างหนึ่งคุมสถานการณ์ไม่อยู่ไม่เหมือนอเมริกาอเมริกาเก่งมากดังนั้นก็ตำรวจไทยก็ได้ฝึกนะคะแล้วเราจำไว้เลยนะคะเราอยู่ในประเทศที่ มันไม่ได้ปลอดภัยที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้แบบเลวร้ายที่สุดเราอยู่ในประเทศที่ระดับกลางๆอ่ะเพราะว่าเราเคยไปประเทศที่เลวร้ายที่สุดมาแล้ว ปลอดภัยที่สุดก็เคยไปมาแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้ปลอดภัยที่สุดมันเงียบสงบไปมันไม่มีสีสันมันไม่ตื่นเต้นมันไม่เร้าใจมันน่าเบื่อแต่บางทีเนี่ย ทำไมบางสถานที่ยังดูแล้วอันตรายแต่คนชอบไปอย่างพัทยานี่หลากหลายนะแก๊งก็เยอะใช่ไหมทำไมต่างชาติคนทั่วโลกยังอยากมามีทุกสิ่งทุกอย่างเลย มีหลากหลายมากเพราะว่ามันมีความเร้าใจมันมีความตื่นเต้นไง เข้าใจไหมคะดังนั้นนะคะการคุมม็อบไม่เหมือนทหารค่ะการคุมม็อบยากกว่านะคะดิฉันก็มาแบ่งปันให้ฟังนะคะว่า คุณจะเป็นแกนนำม็อบได้แต่คุณจะ พาม็อบไปให้อย่างสงบและสันติยากแล้วก็ลงก็ยากเนี่ยแหละค่ะต่อให้ม็อบสงบแค่ไหนมันก็มีโอกาสที่จะก่อความรุนแรงได้ถ้าหากว่าคุณไม่คุมดีๆแล้วก็ไม่มีวิธีการแบบทหารนะคะคุมยากมากเลยค่ะม็อบ อย่างพวกลุงจำลองลุง คนที่เป็นทหารนะคะที่ว่ามีโอกาสได้คุมม็อบหรือว่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์เขาก็จะใช้วิธีการทางทหารหรือว่าใช้วิธีการคำสั่งแบบทหารแต่บางครั้งก็แบบ ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะมีนะมีแบบมีความขัดแย้งเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีสั่งไปแล้วไม่สามารถปฏิบัติตามได้หรือว่าเร็วทันใจได้อะไรเงี้ยมันก็มีดังนั้นนะคะการคุมม็อบต่อให้เป็น เป็นทหารมาคุมเป็นผู้บัญชาการมันก็ยากอยู่นะคะดังนั้นก็อยากจะบอกว่า มันยากอะยากที่สุดในโลกแล้วแหละ โคตรยากเลยอะให้ฉันไปคุมหน่วยไอเนี่ยอรินทราชไปคุมหน่วยคอมมานโดง่ายกว่านะเพราะอะไรวะฉันสั่งแล้วทำตามง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าเยอะม็อบนี่บางที สั่งก็ไม่ทำไอ้ที่ไม่สั่งกลับทำมันก็ยากนะอ่ะอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆมาบอกนะจ๊ะวันนี้ก็มาขี่จักรยานแล้วก็เลยแวะมาทำคลิปเล่านู่นเล่านี่นะจ๊ะเดี๋ยวคลิปดูดวงก็ยังมีอยู่นะคะ นะเพราะอยู่บ้านมันไม่ได้ทำไงอยู่บ้านคือบางทีนี่แบบเอ้ยเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้อ่ะ ผัดวันประกันพรุ่ง ผัดวันประกันพรุ่งสิ้นเดือนก็ยังไม่มีคลิปเลยสรุปปีนั้นมีคลิปลงไป 3-4 คลิปเป็นต้น ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปของเทพธิดาพยากรณ์นะคะเดี๋ยวจะลงคลิปนู่นคลิปนี้ให้มีสาระดีๆค่ะ ช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ไม่ได้เที่ยวไงคะ โชคดีทุกคนค่ะ